เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วครับผมตามเช่นเคยกับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมและวันนี้ก็คือเป็นวันที่ ห้า ของมือใหม่อย่างผมในเกมนี้แล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลย แต่ว่ารางวัลเนี่ยเราไม่ได้ของวันที่ ห้า นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเกม หนึ่ง วันเต็มเลยนะครับ คือเมื่อวานผมไม่ได้เข้าไปเล่นเลยก็เลยทำให้เราเนี่ยน่าจะพลาดไปหนึ่งรางวัลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เราจะมาลุยกันในโหมดใหม่นะครับ อย่างที่เห็นได้ในส่วนของโหมดนี้เลยทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือทีแรกเนี่ยผมกล่าวว่าจะแบบทำความเข้าใจกับเกมก่อนนะทุกคนแต่ว่าแบบผมไม่ได้เวลาทำเลยทุกคนแล้วก็เมื่อวานทั้งวันเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับผมคือไม่ว่างเลยนะทุกคนเราก็เลยจะมาทำการเล่นวันนี้เดี๋ยวหลังจบตานี้เนี่ยหลังเล่นเสร็จวันนี้นี่คือหลังจบคลิปเนี่ยผมจะทำการเข้าใจแบบทำความเข้าใจกับเกมให้เรียบร้อยก่อนทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราจะแบบเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเกมนะครับแล้วก็จะปรับตั้งค่าให้หมดเลยนะทุกคนแต่ว่าตั้งค่าเนี่ยผมจะไม่ปรับอะไรเยอะมากนะทุกคนอย่างที่รู้กันว่าตั้งค่าเกมนี้มันเยอะมากนะทุกคนผมก็จะเลยแบบจะทำการปรับแค่ปุ่มนิดหน่อยแล้วก็อะไรที่ผมคิดว่าควรปรับอะทุกคนนอกจากนั้นก็คือปรับอะไรในเกมมากกว่านะครับมาตอนนี้ก็คือตาของเราเริ่มแล้วแล้วเขาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเป็นสายไหนนะทุกคนมันจะมีสายเยอะแยะเลยแต่ผมขอเลือกสายที่หนึ่งเลยก็แล้วกันแล้วก็โหมดนี้ก็จะคล้ายๆกับโหมดที่ผมเล่นในคลิปเก่าเมื่อวานเลยนะครับผมก็คือประมาณนี้นะทุกคนบอกเลยว่าเราเคยเล่นโหมดนี้แล้วนะทุกคนมันคล้ายๆกันเลยอะทุกคนดูสิเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าตาคล้ายๆกันเลยอ่ะทุกคนดูสิประมาณนี้เลยนะครับมาจะมาลุยกันเลยก็แล้วกันเพราะตอนนี้เนี่ยเราผมพอจะแบบเล่นโหมดนี้เป็นแล้วนะครับผมแล้วก็พอจะมีประสบการณ์ในโหมดนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าจะรอดไหมนะทุกคนในวันนี้นะครับผมโอเคเลยทุกคนศัตรูของเราอยู่ไหนผมจะไล่ยิงแต่ทำไมเมื่อกี้ข้างๆมันขึ้นแดงๆว่ะทุกคนช่างมันเนาะทุกคนต่อไปก็คือเราจะขอไล่หาคนยิงเลยก็แล้วกันเนาะเขต B ข้างหน้ามีคนนะครับผมอย่างที่เห็นได้เขต B มีคนและข้างๆผมก็เห็นคนไปแล้วงั้นขอเล่นไอ้นี่กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ผมอยากจะบอกว่ามันติดเรื่องหนึ่งมากเลยนะทุกคนนั่นก็คือเรื่องปุ่มนะครับคือถ้าเกิดว่าผมจะนั่งปรับใหม่นี่คือค่อนข้างจะนานเลยนะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับเดี๋ยวเป็นว่าระหว่างคลิปนี้เนี่ยผมจะขออธิบายให้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเรื่องปุ่มนะครับอันนี้ก็คือคนที่ดูคลิปเก่าของผมเมื่อวานไปเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายให้นั่นก็คือเกมนี้เนี่ยแต่ละโหมดมันจะมีประมาณสามโหมดนะครับเท่าที่ผมรู้มันจะมีโหมดซอมบี้แล้วก็อีกสองโหมดอย่างที่เรารู้กันนะครับแต่ว่าการปรับปุ่มเนี่ยคือถ้าเราปรับในโหมดหนึ่งเนี่ยอีกโหมดหนึ่งจะไม่ได้ปรับให้นะครับเราก็ต้องทำการไป อัปโหลดปุ่มนะครับ แต่ว่าการอัปโหลดปุ่มเนี่ยมันจะย้ายมาแค่บางปุ่มนะครับ คือปุ่มทั้งหมดจะไม่มีการย้ายนะครับ เราก็คือต้องนั่งปรับใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้แหละผมจะทำการปรับแล้วนะครับผมมาจังหวะนี้เราขอเล่นกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็รู้สึกเสียดายมากเลยที่เมื่อวานผมไม่ได้เล่นไปหนึ่งวันนะครับ มาไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็ลงคลิปให้คนดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะทุกทุกวันนี้เนี่ยผมจะพยายามแบบลงคลิปให้คนดูได้เห็นทุกวันนะครับ วันนี้คือตามที่แบบมีคำขอเลยนะครับ ใครอยากให้ผมลงคลิปแนวไหนหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ผม OniiChan Gaming ก็พร้อมลงคลิปตามที่คนดูขอนะครับ มาจังหวะนี้ข้างหน้ามีคนอยู่ตรงไหนผมจะไล่ยิงให้หมดเลยนะครับ วันนี้คือผมอยากจะยิงคนนะครับ และข้างหน้านี่มีเขตแดงๆแปลกๆกว่าทุกคน ถ้าเกิดว่าแบบผมถ้าเกิดว่าตอนไหนที่สกอร์ของทีมศัตรูเนี่ยแบบเฮ้ยทุกคนจริงๆตอนนี้สกอร์ของทีมผมก็นำอยู่นะ บางทีก็อยากจะแบบวิ่งออกไปดูข้างนอกนะทุกคนว่ามันคืออะไร แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะมันเห็นแดงซะขนาดนั้นนะแต่ปกติเนี่ยคนอื่นจะแบบเห็นสีแดงแล้วไม่อยากไปแต่ผมนี่คือเห็นแดงๆน่ากลัวแบบนั้นนี่คืออยากวิ่งไปดูมากเลยว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเอาเหอะทุกคนผมไม่อยากตุยตอนนี้นะทุกคนเราจะมาดูกันก่อนเลยศัตรูของเราอยู่ตรงไหนทุกคนเอาไอ้นี่ชื่อส้มแต่ไม่ใช่ศัตรูมันคือทีมนะครับรายที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วก็รายที่สองเรียบร้อยทีมของเรานี่คือยิงไฟใส่มันนะครับบอกเลยว่าเมื่อกี้เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมทีมของเรานี่คือกดไฟใส่แบบเต็มๆเลยอะแต่ว่าที่ผมโดนนี่ไม่น่าจะไฟทีมนะทุกคนเพราะว่า คนในทีมเดียวกันมันยิงกันเองไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้ที่ผมโดนเนี่ยคือศัตรูยิงผมมานะครับแล้วผมก็โดนแบบเต็มๆนะทุกคนไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็คือเลือดของเราเต็มแล้วแต่ว่าเกาะเนี่ยมันจะไม่เพิ่มนะครับคือถ้าเกิดว่าเกาะเสียไปแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้องแบบตุยแล้วเกิดใหม่ก่อนมันถึงจะกลับมาเต็มนะครับตอนนี้ก็คือเราจะยึดเขต บี นะครับแล้วก็มีคนมาห้ามเราแล้วนะครับผมนี่แล้วเราก็จะยิงหัวมันแป๊บหนึ่งนะมันมันกลับไปหลบว่ะทุกคนแต่เมื่อกี้ก็น่าจะเจ็บพอตัวทุกคนโดนหัวไปแบบนั้นอ่ะมาจังหวะนี้เข้าลุมหรอโอ้โหเข้าลุมกันหรอพวกมึงมาเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับจังหวะนี้รายที่สองเพื่อนของเราช่วยไปนะครับก็โอเคเลยทุกคนดูนี่สิมันช่วยหรือมันลัดแล้ววิ่งหนีวะเนี่ยทุกคนดูสิแบบใส่เกียร์วิ่งเลยนะทุกคนแบบสับเลยอ่ะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนมาจังหวะนี้นี่ไงผมวิ่งออกนอกเขตสีแดงแล้วมันเป็นประมาณนี้คำเตือนอะไรวะเนี่ยทุกคนผมอยากจะวิ่งไปดูแต่มันก็ขึ้นคำเตือนให้ผมดังนั้นวิ่งกลับไปเข้าที่เดิมจะดีกว่านะครับอย่างที่ผมกลับมานะทุกคน มันอาจจะเป็นแบบเขตนอกวงว่าทุกคนหรืออะไรประมาณนั้นนะทุกคนน่าจะประมาณนั้นแหละเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ข้างหน้าเรามีคนอยู่ตรงไหนอีกไหมทุกคนผมจะได้วิ่งไปเก็บให้หมดนะครับผมมาไอ้นี่เข้ามาสิเข้ามาเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้และต่อไปก็มีคนอีกไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะสแกนให้หมดนะครับใครอยู่ตรงไหนผมเอ้ยไอ้นี่กระโดดอะไรของมันวะทุกคนเมื่อกี้นี่คือกระโดดได้น่ายิงมากเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมชอบนะพวกที่กระโดดเป็นจิงโจ้แบบนี้แล้วโดนผมฆ่าตายทุกคนปกติตอนผมเล่น Free Fire เนี่ยก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับแต่แต่ละรายก็คือเสร็จผมมาหมดแล้วนะทุกคนมาจังหวะนี้ วิ่งไปดูเขต E กันต่อเลยก็แล้วกันนะใช่เขต E ป่าวะเออทุกคนเขต E อ่ะทุกคนก็คือมีคนอยู่นะครับเขากำลังจะยึดพื้นที่และนี่แหละคือบ้านที่ในคลิปที่แล้วผมโดนลุมตุยไปนะครับไอ้นี่มันวิ่งไม่สนผมเลยอ่ะทุกคนอะไรของมันอ่ะมันเมินผมอ่ะนะคนเมื่อกี้อ่ะแป๊บเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นขอนั่งก่อนแป๊บนึงพักผ่อนพักผ่อนโอเคอยู่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่เอาหัวไปโอเคเมื่อกี้นี่คือผมเกือบจะได้ตายแล้วนะทุกคนแต่ว่ารอดและคนที่วิ่งเมินผมก็ช่างมันทุกคนจังหวะนี้เราเข้ามาในบ้านแล้วก็ทีมของเรายึดพื้นที่ไปแล้วนะครับผมโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ทุกพื้นที่เป็นของเรานะครับเป็นยังไงล่ะทุกคนเราก็จะได้รับชัยชนะอย่าง easy easy นะครับผมในเกมนี้เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าใครได้ทีมไหนได้สี่ร้อยก่อนเนี่ยเราจะชนะนะครับและตอนนี้คือบอกเลยว่าทีมเราเนี่ยนำขาดเลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นเราไม่ประมาทนะครับเพราะไม่งั้นเราอาจจะแพ้ได้นะทุกคนแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เรียบร้อยนะทุกคน headshot ไปแล้วทุกคนมาจังหวะนี้เราจะวิ่งไปดูคนต่อแต่ก่อนอื่นเราขอพักก่อนแป๊บหนึ่งนะเลือดของเราขอให้เต็มก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยเกาะเราก็ไม่มีนะครับผม ดีแล้วทุกคนจังหวะนี้ วิ่งไปดูต่อกันเลยดีกว่าว่าคนอยู่ตรงไหนในนี้ไม่มีทุกคนน่าจะไม่มีอยู่แล้วแหละทุกคนบ้านแบบนี้มันจะเข้ามาทำอะไรวะทุกคนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูคนต่อนะครับผมบ้านหลังนี้เข้าได้ไหมทุกคนก็น่าจะเข้าได้แต่ขอช่างมันนะไม่น่ามีคนแล้วแหละเพราะคนส่วนใหญ่น่าจะไปอยู่ตรงที่ที่มีเขตทุกคนเพราะว่ามันจะแย่งพื้นที่นะครับเพื่อให้มันได้รับชัยชนะนั่นเองนะทุกคนมันปีนยังไงทุกคนปีนอย่างนี้กระโดดแล้วก็จะปีนโอเคเลยทุกคนเดี๋ยวจะขอวิ่งไปดูข้างหน้าเมื่อกี้กระสุนลอยทุกคนนี่ไงกระสุนลอยแล้วก็เห็นหัวคนแล้วด้วยทุกคนจังหวะนี้หัวมึงมาพร้อมกระสุนเลยนะพ่อหนุ่มมาจังหวะนี้หัวแตก headshot ทั้งสองคนนะครับแล้วก็เอิมเอิมเอิมโอเคโอเคเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วไอ้นี่ไอ้นี่อ้าวไม่นะทุกคน จะอ้าแป๊บเมื่อกี้มันทำอะไรวะทุกคนเมื่อกี้มันฆ่าผมเสร็จแล้วมันกดกดกดที่ศพผมหรือผมคิดไปเองวะทุกคนเอาเป็นว่าใครที่แบบเอิมทุกคนครับเราสามารถถอยไปดูกันได้นะทุกคนว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมทุกคนมาจังหวะนี้คนที่ถอยไปแล้วแล้วกลับมาดูแล้วเราก็จะรู้กันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมคุ้นๆไหมทุกคนภาพนี้ถ้าเป็นคนเล่น Free Fire เนี่ยน่าจะรู้กันเลยนะครับว่ามันคืออะไรและดีแล้วทุกคนต่อไปผมจะทำบ้างทุกคนเอ้ยหยอกเล่นผมไม่ทำหรอกผมคนนี้ทุกคนมาจังหวะนี้เราวิ่งไปไล่ยิงคนต่อเลยดีกว่าสกอร์ของทีมเราสามร้อยกันแล้วนะครับและเมื่อกี้เราก็แค่อาจจะคิดไปเองก็เป็นไปได้นะครับผมเอาเป็นว่าใครที่รู้เนี่ยเราฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าผมคิดอะไรอยู่ทุกคนใครที่รู้นี่คือเป็นผู้รู้จริงๆนะครับแล้วก็เชื่อได้เลยว่าเป็นผู้เล่น Free Fire จริงๆถึงจะรู้นะครับใครที่แบบเคยเล่น Free Fire มานะทุกคนและตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มจะตุยบ่อยแล้วนะทุกคนและทีมของเราเนี่ยก็ไปเผาศพคนที่เก็บเราแล้วก็แก้แค้นให้เราอย่างดีงามแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องแบบใจเย็นแล้วก็ค่อยๆไปเล่นศัตรูให้หมดนะครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ผมจะเล่นพวกมันและนี่แสงอะไรวะทุกคนว่าแล้วมันเหมือน airdrop เลยอ่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ป่ะทุกคนขอฆ่าคนเก็บแป๊บแล้วดูว่ามันมีอะไรข้างในข้างในมันก็ไม่มีอะไรให้ผมเก็บนะทุกคนแล้วมันคืออะไรวะแต่ก็ช่างมันเถอะงั้นขอเก็บคนต่อเลยก็แล้วกันมานี่สิครับมานี่เรียบร้อยหัวแตก normal kill ทำไมวะทุกคนเมื่อกี้ยิงออกจะเฟี้ยวขนาดนั้นแบบเข้าหัวเน้นๆแบบนั้นแล้วเกมบอกว่า normal kill เนี่ยนะ normal ก็คือธรรมดานะครับมาจังหวะนี้ไอ้นี่อันนี้คือทีมเก็บนะทุกคนไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้คือศัตรูพยายามจะแย่งหลายที่เลยนะครับเขต B กับเขต S โดนแย่งไปนะครับผมแต่ว่า เรายังมีเขต A C D แล้วก็ E อยู่นะทุกคนแต่ก็เอาเหอะแต่ผมอยากรู้ว่าไอ้นี่คืออะไรอ่ะทุกคนที่มันคล้ายๆ AirDrop ในเกม Free Fire เนี่ยเอาเป็นว่าใครที่รู้เราฝากคอมเมนต์มาบอกกันมาบอกผมให้กันหน่อยนะทุกคนเพราะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนมาจังหวะนี้ อันนี้คือทีมเก็บไปหนึ่งนะครับและข้างหน้าเรามีคนไอ้นี่ผมขอละกันมานี่สิครับพอหนุ่มจังหวะนี้อ้าวไม่นะทีมงั้นก็คือผมต้องวิ่งห่างๆจากทีมแล้วแหละผมจะได้แบบมีคิวของผมนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบเวลาที่แบบเราไปเอ้ยแบบไอ้นี่ข้างหน้าโอเคเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยไปอีกหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าใกล้จะชนะแล้วนะครับผมเพราะว่าสกอร์เนี่ยไปได้ดีแล้วนะครับแล้วผมคิดว่าฆ่าพวกนี้เสร็จน่าจะชนะอย่างสวยงามแต่ว่าผมอาจจะตายซะก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนชนะไปแล้วแล้วผมก็ไม่ตายแล้วก็ได้เป็นอันดับที่สามของทีมพร้อมกับสิบหกคิวนะครับเดี๋ยวเป็นว่าครั้งต่อไปผมจะเอาให้มากกว่านี้แล้วก็จะเล่นให้ตึงกว่านี้หลังจากที่ผมแบบเข้าใจตั้งค่าทั้งหมดแล้วก็เข้าใจปุ่มใหม่อะไรเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรีบปรับนะครับแต่ตั้งค่าผมจะพยายามไม่แก้เยอะเอาแค่แบบความเข้าใจกับเกมแล้วก็อะไรต่างๆให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันและตอนนี้เราก็เลเวลแปดแล้วเราก็นะครับผมเฟี้ยวๆเลยประมาณนี้นะครับส่วนปืนของเราน่าจะไม่ level up เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ปืนมันแบบเลเวลเยอะอยู่แล้วไงทุกคนมาเราก็อันดับที่สามตึงๆนะครับผมเราก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ